Overtraining คือออกกำลังกายมากเกินไปแค่ไหนถึงเรียกว่ามากเกินไป
เคยออกกำลังระดับหนึ่งมาตลอดอยู่ๆไปแบบเพิ่มความหนักกระทันหัน
อ่าค่ะ อืม
หนักแล้วไม่มีสารอาหารให้กับร่างกาย การพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ
อืม
จริงๆเราไม่ต้องรอให้เกิด overtraining syndrome นะครับ ขณะที่เราออกกำลังเองเนี่ยเราก็จะรู้ตั้งแต่ตอนที่เราออก แต่ถ้าเรายังฝืนต่อ
อืม
มันก็นำไปสู่การบาดเจ็บต่อข้อต่อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อได้
อืม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show ค่ะวันนี้จะชวนผู้ชมมาออกกำลังกาย แต่ว่าการออกกำลังกายยังไงให้เราดูเปล่งปลั่งสวยสดใสนะฮะหลายคนบอกว่าจริงเหรอทำไมบางคนเนี่ยยิ่งออกยิ่งเหี่ยวฮะมันมีเรื่องนี้ค่ะเรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยแหละค่ะว่าถ้าเราออกกำลังกายมากเกินไปมันอาจจะได้ผลตรงกันข้ามก็ได้วันนี้คนที่จะมาตอบคำถามให้เรานะคะคือนายแพทย์ฐชิภัทร เสรีอรุโณค่ะแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลเวชธานีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะหลายคนบอกฉันอยากจะเปล่งปลั่งสวยงามแต่บางคนหันไปมองเพื่อนเดี๋ยวก่อนทำไมเหี่ยวขนาดนี้ <laughs> คนที่ออกกำลังกายหนักเหลือเกินเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นคะ
ครับ อ่า จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มอาการที่ที่ส่วนหนึ่งอะนะครับที่บอกว่ายิ่งออกยิ่งยิ่งดูแก่ยิ่งดูเหี่ยวนะครับ
ค่ะ
เป็นหนึ่งในอาการของกลุ่มอาการที่เราเรียกว่า overtraining syndrome นะครับ
อืม
พูดง่ายๆก็คือออกกำลังเยอะเกินไป หนักเกินไปจนเกิดผลเสียกับร่างกายนะครับ
อ๋อ ค่ะ
คำว่า overtraining syndrome หรือออกกำลังหนักเกินไปเนี่ยครับส่วนใหญ่อาการเนี่ยมีได้หลายอย่างนะครับ
อืม
แต่ที่ชัดๆก็คือ performance หรือระดับความสามารถในการออกกำลังของเรา drop ลง มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทั้งตัวนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาหลายๆวันกว่าที่ร่างกายจะฟื้นตัวแล้วหายปวดนะครับ
โอ้ ค่ะ
รวมถึงมีอาการด้านอื่นๆ เช่น หงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับนะครับ
อ่ะ
มีวิตกกังวล รู้สึกกระสับกระส่าย พวกนี้เกิดได้หมดใน
โอ้
overtraining syndrome รวมถึงที่บอกว่ายิ่งวิ่งรู้สึกโอ้แขนขากล้ามเนื้อมันเหี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ผิวหนังดูแบบยิ่งดูมีอายุมากขึ้นเรื่อยๆ
ยิ่งวิ่งยิ่งแก่
<laughs> ยิ่งวิ่งยิ่งแก่ถูกต้องครับพวกนี้เกิดได้ใน
อือฮึ
overtraining syndrome ครับ
ค่ะอ่ะ overtraining คือออกกำลังกายมากเกินไปแค่ไหนถึงเรียกว่ามากเกินไป
จริงๆเนี่ยมันไม่มีตัวเลขตายตัว
อืม
นะครับ มันขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคน รวมถึงความฟิต ความที่ความสม่ำเสมอ มีการค่อยๆปรับเพิ่มความหนักหรือเปล่านะครับแต่ว่าปัจจัยที่จะกระตุ้นให้เกิดอาการเหล่านี้ก็คืออยู่ๆหนัก
ค่ะ
หมายความว่าเคยออกกำลังระดับหนึ่ง
อ่าค่ะ
มาตลอด แต่มีวันหนึ่งอยากจะถีบตัวเองแบบมีหรือจะวิ่งมาราธอนแล้วอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อยู่ๆไปแบบเพิ่มความหนักกระทันหันนะฮะ
อืม
จนเกินขีดระดับความสามารถของร่างกาย อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เกิดตรงนี้ได้ อันที่สองคือ หนักแล้วไม่มีสารอาหารให้กับร่างกาย อย่างบางคนวิ่งอยากผอมใช่ไหมฮะ ก็วิ่งวิ่งด้วยทั้ง speed ที่เร็วขึ้น แล้วก็ระยะทางที่ไกล
ค่ะ
เพราะอยาก burn fat ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็อดอาหารด้วย
โอ้โฮ
พวกนี้ยิ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิด overtraining syndrome นะครับ เนื่องจากว่าร่างกายก็จะเรียนรู้ว่าเฮ้ย ฉันอยู่ในภาวะขาดสารอาหาร มันก็จะเกิดไม่ใช่แค่ fat ไม่ใช่แค่ไขมันแล้วครับที่ที่มันเอามาใช้นะฮะ มันก็จะไปสลายกล้ามเนื้อ
อ
มาช่วยเป็นืแหล่งพลังงาน
ม
เพราะนั้นอย่างที่บอกว่า เอ๊ะทำไมยิ่งวิ่งยิ่งดูแขนขาลีบยิ่งเหี่ยวนะครับ
ค่ะ
กับอีกสาเหตุหนึ่งอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าทุกการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็น
อืม
cardio หรือว่าเล่นเวทนะครับ ร่างกายต้องมีการฟื้นตัวนะครับ เพราะนั้นถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ การฟื้นตัวของร่างกายก็จะเกิดขึ้นได้ไม่เต็มที่นะครับ
อืม
พวกนี้ทำให้เกิดร่างกายอยู่ในภาวะเครียด
ค่ะ
ก็จะหลั่งฮอร์โมน กลุ่มฮอร์โมนความเครียดออกมานะครับ ซึ่งก็จะมีผลทำให้ระบบต่างๆในร่างกาย
อืม
แปรปรวนไปหมดทั้งความดันโลหิต ชีพจรนะครับ ความดันอาจจะสูงขึ้น ชีพจรขณะพัก
ค่ะ
หรือขณะเอ็กซ์ไซส์จากที่ไม่เคยสูงขนาดนี้อยู่ๆก็กระฉูดขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อา ค่ะ ไอ้อย่างงี้คุณหมอแนะนำยังไงดี เพราะว่าบางคนเขาก็ออกกำลังกายทุกวัน
ครับ
หรือเราควรจะมีบางวันที่เราไม่ต้องออก พักไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
ครับ จริงๆแล้วเอ่อหนึ่งก็คือว่าอยากย้ำเลยว่าอย่าใจร้อนนะครับการออกกำลังกายเนี่ยให้เอ่อทิ้งระยะให้ร่างกายปรับตัวก่อนในแต่ละความหนักที่เพิ่มขึ้น
อือฮึ
หรือเช่นเราวิ่งก็เอ่อเราเพิ่มระยะทางหรือเพิ่มเวลาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ก็ไม่ใช่เพิ่มทุกๆสองวัน ก็ต้องทิ้งระยะนิดนึงอาจจะสองสัปดาห์ค่อยเพิ่มระยะทางทีนึงอย่างเงี้ยให้ร่างกายมีการปรับตัวนะครับ
อืม
อันที่สองก็คือรับประทานอาหารให้เพียงพอ
ค่ะ
นะครับเอ่ออย่าอดอาหารรวมถึงพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่างที่บอกว่าจริงๆถูกนะฮะว่าโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เวทเทรนนิ่งนะครับ
อือฮึ
เราไม่ควรที่จะเล่นกล้ามเนื้อมัดกลุ่มเดิมๆชุดเดิมๆซ้ำๆทุกวันนะครับ
หนัก
เพราะว่าต้องทิ้งระยะเวลาให้ร่างกายมีการฟื้นตัวหรือปรับตัวก่อนนะครับ
อือฮึ
ถ้าถ้าตามคำแนะนำถ้าจะให้ดีก็ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน แล้วค่อยวนกลับมาเล่นกลุ่มมัดนั้น
ค่ะ อ๋อ อะ
มัดกล้ามเนื้อนั้นๆใช่ครับพรุ่งนี้ก็เล่นขาไปก่อนใช่ฮะ
สมมุติวันนี้เล่นแขน อ่าผ่านไป ขาบ้าง อา แล้วก็วนกลับมาแขนมาอีกสักสองวัน ให้เขาได้ฟื้นขึ้นมาหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
อืม ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเรามีสัญญาณบอกไหมคะคุณว่า เดี๋ยวก่อนนะ เธอออกมากเกินไปแล้ว เธอควรจะเบาตัวเองลงมาแล้ว บางคนเขาแบบตะบี้ตะบันออกอะ โดยไม่ได้ดูตัวเอง ไม่ได้ฟังเสียงร่างกายตัวเองเลยอะคุณหมอ
ครับ จริงๆเราไม่ต้องรอให้เกิด overtraining syndrome นะครับ เอ่อ ณ ขณะที่เราออกกำลังเองเนี่ย เราก็จะรู้ตั้งแต่ตอนที่เราออกนะฮะ เช่นเราวิ่งเยอะเกินไปเราก็มันก็เหนื่อยใช่ไหมฮะหรือล้าแล้ว
อืม
แต่ถ้าเรายังฝืนต่อ
อืม
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่เอ่อเป็นนำไปสู่ overtraining ได้ หรือบางคนเล่นเวทหนักๆนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ รู้แล้วแหละว่าไม่ไหว แต่ก็
อา
เพื่อนทำได้หรือใจลอยใช่อยากกล้ามเนื้อโตไวๆอย่างเงี้ยครับก็มันก็นำไปสู่พวก
แพ้ไม่ได้ ค่ะ
overtraining หรือการบาดเจ็บต่อข้อต่อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อได้นะครับ
อืม ค่ะนะคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณหมอแนะนำไปอย่าใจร้อนการออกกำลังกายทุกครั้งที่คุยกับคุณหมอเลยนะคะการออกกำลังกายเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้กล้ามเนื้อหรือร่างกายของเราเนี่ยค่อยๆซึมซับกับความหนักที่มันเพิ่มมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันหลายคนก็ลืมไปว่าต้องทานอาหารให้พอด้วยนอนหลับให้ดีด้วยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่หลายคนมองข้ามกันไปดังนี้วันนี้คุณหมอเตือนกันแล้วนะคะอย่าลืมปฏิบัติกันด้วยส่วนนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะและตอนนี้ก็ไปติดตามกันต่อกับพี่บัญชาค่ะ
ครับ